เตาบาร์บีคิวถ่านสีดำรุ่นบาเรลจากแบรนด์สปริงนั่นเอง
เป็นทรงเหมือนถัง
ใช่ ถังใช่ feel ถังน้ำมันเลยค่ะพี่คิวตัวนี้มีฝาอบเมื่อกี้ที่พี่คิวปิดด้วยนะมาพร้อมเลยในเรื่องของแรงดัน
น้ำมันบาเรลเลยใช่ไหม ครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงอันนี้คืออะไร
ตัวนี้จะมีแรงดันด้านบนนี้เลยค่ะ ในเรื่องของบอกความร้อนภายในว่าเป็นยังไงบ้างช่วยให้กลิ่นหอมอบอวน
ใช่ อ่ะครับ 3,990 บาท
นี่เลยถังแช่ของเราในวันนี้นะคะ จัดมาเลยนะคะ 32 ลิตรนะคะ สีเทาน้ำเงินจากแบรนด์สปริงนั่นเองค่ะ เขาเรียกว่าเหมือนกึ่งล็อกด้วยตัวเองได้นะมันจะมีความหนึบๆนิดนึงในการเปิด
อ่ะฮะ
แล้วพอเปิดมาได้พี่
ขอเก็บกล้วยหน่อย ขนาดแบบนี้
ใหญ่สบาย
สับปะรดนะฮะ
นี่แช่กันไว้เลย เตรียมปาร์ตี้พร้อมแล้วนี่ ด้านในของเขาก็จะมีในเรื่องของรูระบายน้ำนะคะ
ใช่
เจาะมาให้เรียบร้อยแล้ว
ต้อง มี
690 บาทเท่านั้น เป็นสนาม 3x3 เมตรเลยสีขาวรุ่นฮาวาน่าจากแบรนด์สปริง
เดี๋ยวขยับให้ดูเลย กันนิดนึงนะทุกคนเป็น PVC เหนียวที่บอกไปป้องกันไม่ต้อง เรื่องการฉีกขาดเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเบื้อง่ต้นแล้วก็กันแดดเป็นไงพี่มินตัวนี้เรื่อง
ใช กันได้สบายอยู่แล้วค่ะพี่คิวตัวนี้นะในเรื่องของการออกแบบของเขานะคะถือว่าแน่นมากเลยทีเดียว
ครับ
3,990 บาทกับโต๊ะพับอเนกประสงค์
ครับ
90 เซนติเมตรรุ่น MC 90 SP จากแบรนด์ MZ นั่นเอง
ใช้อื่นๆอเนกประสงค์ได้เลยลองรับน้ำหนักได้ไหมตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่
สบายเลย รับน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนะ การรับน้ำหนักของเขาเนี่ย100 กิโลกรัมนี่กำลังพาตัวเองที่หนักเกือบ100ไปทับแล้วนะตัวนี้ work มากในเรื่องของน้ำหนักในการรองรับนะคะพี่คิวรวมถึง่ขาต่างๆเขาในเรื่องของการพับเก็บเนี่ยก็ได้ดีเลยทีเดียวนะ
ใช ครับ 1,590 บาทโต๊ะสนามแบบเหล็ก4ที่นั่งนะแต่ตัวนี้ที่เราขายเนี่ยไม่รวมเก้าอี้นะครับ60 เซนติเมตรนะฮะเป็นจั่วเป็นจัตุรัสนะตัวนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
รุ่นออโรรานะพี่มินฮะแล้วเฟอร์โรล่านะฮะจากสปริงนั่นเอง
เป็นผิวเหล็กนะคะขัดเคลือบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เนี่ยจับแล้วฟังเสียงเนี่ยก็จะได้ยินเลยว่าเป็นเนื้อแบบงานเหล็กเนาะขัดเคลือบมาอย่างดีตัวดีไซน์ขาของเขานะคะจะเป็นดีไซน์ขาแบบหุบตรงกลางแล้วก็มีการแฉกด้านล่างเพื่อเพิ่มความมั่นคงมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่
สไตล์เขาจะให้ความเป็นแบบยุโรปมีความแบบได้นั่งเราได้กลิ่นไอของอังกฤษเลยพี่คิวตอนนี้
อังกฤษได้ไหม 1,590 บาทเก้าอี้สีขาวออโรรานะครับวันนี้นี่ราคาพิเศษมาแล้ววันนี้นะฮะเหลือเพียง 1,099 บาทเป็นรุ่นช็อกโกบาวแล้วก็วิสเกอร์เกย์นะฮะที่เราจัดมาเลยพี่มินฮะตัวนี้เป็นไง
เนาะเป็นสีสวยๆเล ย เป็นโต๊ะที่เป็นเส้นตรงลงไปนะคะและขาข้างล่างก็จะมีการออกสีทิศทางเลยค่ะการออกแบบดีไซน์ที่ร่วมสมัยแบบนี้เข้าได้ใช้ได้ทั้งภายในบ้านและภายนอกบ้านเลยทีเดียวค่ะ
ครับ699 บาท
เก้าอี้เหล็กก็มาด้วยเช่นเดียวกันสี Choco Brown และ
ใช่
Vicky Grey ทั้งคู่นะคะจากแบรนด์สปริงแล้วก็ตัวนี้ที่จริงเขาเป็นหวาย PE จะเป็นหวายเทียมเนาะก็ใช้ได้อย่างดี
ดีเหมือนกัน
ยืดหยุ่นและรับน้ำหนักได้ดีก็โดนแดดโดนฝนไม่เป็นอะไรด้วยวางไว้มุมระเบียงคอนโดต่างๆก็สวยเหลือเพียง629 บาทค่ะ
เป็น LED strip นะฮะเป็น waterproof ด้วยกันน้ำนะฮะแล้วก็เป็น flexible นะฮะ 7.5 วัตต์100 เซนติเมตรนะฮะความยาว 5 เมตรนะฮะจัด จัดมาวันนี้เลยฮะหลากหลายสีเลยพี่มี
ตัวนี้นะคะพี่คิววันนี้สีที่เรามาเนี่ยตัวนี้มาหลากหลายสีอย่างพี่มินเนี่ยเป็นออกแนวสีขาวนะเป็น daylight ฝั่งพี่คิวเป็นสีเงินนะน้ำเงิน
ถือ ฟังผม บลู
สีชมพู สีเขียว สี warm white นะคะสีเหลืองนะคะรวมถึงสีสุดท้ายของเราวันนี้เป็นสีแดง
ครับ 449 บาทเท่าหนึ่งตัวกับไฟเส้น
49 บาท
LED strip 5050 7.2 วัตต์นะ 5 เมตรตัวนี้เป็น RGB นะฮะกี่สีกี่โหมด
เปิดได้เลยนะที่สีเนี่ยหลักๆเขาจะเป็นสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน
สีหลักเลย
ผสมสีเฉดออกมาเป็นสีส้มไปถึงสีเหลืองค่ะ
ครับ
สีเขียวเนี่ยก็ผสมไปออกเป็นสีเขียวน้ำทะเล แล้วก็สีน้ำเงินจะผสมไปสุดท้ายเนี่ยจะไปออกโทนสีม่วง สีชมพูได้ด้วย
599 บาท